พ่อจ๋าพ่อจ๋าผมอยากได้คันใหม่อะผมเบื่อคันนี้แล้วอะ
พ่อจะซื้อจีโอโน่ให้แกนะ
ไม่เอาหนูจะเอาโซนิก
ไม่อะแต่ทีนี้ก็เกือบตายไปแล้วนะ
มันจะไม่เป็นอย่างนั้นถ้าผมขับโซนิกอะมาเดี๋ยวหนูจะพาไปดูว่ามันเท่ขนาดไหน
โอเคลูกพาไปดูดิว่ามันเท่ขนาดไหนไปไปไป
ได้เลยครับพ่อ
เฮ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ยโซนิกอะไรมาดูดู มันหล่อขนาดไหนวะไหนมาดูหน่อยดูมันหล่อขนาดไหนวะ เฮ้ยโอ้โหนี่มันโซนิกลูก CB นี่หว่า คันนี้ใช่ไหมที่ลูกอยากได้อ่ะ
ผมอยากได้มากๆเลยดูสิคนขึ้นไปนั่งยังเท่อะ
แล้วมึงขึ้นเพื่ออะไรเนี่ยกูถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเฮ้ย มึงจะขับรถกูไปไหนเนี่ยเอาลูก
ผมจะเอาคันนี้ผมอยากเอาคันนี้
ลูกมันเอาไปแล้วลูกมันเอาไปแล้วอ่ะ เสียใจด้วยนะมันมีเด็กกระโปรงเอาไปแล้ว เอ้ยช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อคันใหม่ดีกว่า
คันนี้พ่อ
ไปต่อยแม่งเลยสัสเฮ้ยมาขโมยรถมันก็ได้วะเมื่อกี้มันขับลีดมามาลูกมาลูกเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อ โอเคจับไว้ลูกจับแน่นๆนะโอ้โอ้โอ้โนจับแน่นๆนะลูก จับแน่นลูก โอ้
โอ้
จับแน่นๆนะลูก
ถนนมันลื่นนะเนาะ
เออถนนมันลื่นนะลูก เราต้องระมัดระวังนะลูกเวลาเราขับรถเนี่ยมันจะต้องระมัดระวังไม่งั้นชีวิตและทรัพย์สินของเรามันจะเสียหายได้นะลูก อย่าไป โอ้ยช่างมันเถอะลูกเออลงมาลงมาเราเดินเอาดีกว่าไป อ๋อถึงแล้วลูกถึงแล้วถึงแล้วสวัสดีครับช่างมีโซนิกเหลือบ่นอเหลืออยู่คันนึงลุง
โอ้